สวัสดีครับผมผม kyoyakunch นะครับผมจะมาเล่นลบบล็อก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 
ไม่ใช่ Minecraft เหรอ
เอาอยากให้เอาใช่ไหมได้
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา Roblox โอเคนะครับก็นี่นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกมกลับมาอยู่กันอะไรวันนี้เรามาเล่น Roblox แล้วทำไมตัวมึงเตี้ยกูเนี่ย
กูตั้งค่าตัวเตี้ยไหมอะ
เอาเหรอมันตั้งค่าเลยเหรอ
ตั้งได้
เอานี่เพิ่งรู้เนี่ยเอาไอ้เตี้ย
โอ้เอาเอาเอาพูดงี้พูดงี้โดดถีบบ้านโดดถีบโดดถีบปะล่ะโดดถีบปะล่ะ
โอเคนะก็นี่นะครับเรามาอยู่กันใน map Evolution ใช่ไหม Evolution อะไรไม่รู้ Survival นะครับก็คือเป็น map ที่เราจะต้องเอาตัวรอดจากอุทกภัยต่างๆที่มันจะมาหาเราเองนะครับอย่างเมื่อกี้คือปลาหมึกมันตีเกาะเรียบร้อยนะฮะจบเกมก็เริ่มตรงนี้นะครับกด start เอ้ยมายืนเหยียบ start ตรงนี้ส่วนนี้ก็เป็นเลือก map ว่ามาเลือก map ดิเอ้ยเขาเอา map กลางกันนะเออ map กลางก็ได้อะเดี๋ยวเรามา up skill ก่อนก่อนดีกว่านะคือ map เนี้ยมันสามารถ up skill วิ่งเร็วได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเป็นวิ่งเร็วเต็มแล้วก็เหลือกระโดดแล้วก็หัวใจ up ทุกอย่างแล้วกันน่าจะพอนะ โอเคพอป่ะบอยฮัลโหลกู
ฮะอะไรวะ
up เต็มหมดแล้ว
กูก็เต็มแล้ว
มาสตาร์แล้วบอยโอ้โหด่านยังใหญ่มาแล้วครับโอ้โหทุกคนนี่ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปไหนดีไปไหนดี
ไอ้รอกูด้วย
งั้นเดี๋ยวลงก็ได้บอยอยู่ไหนอะเราไปหลบด้วยกันเราไปหลบด้วยกันเร็ว
เออ นี่นี่นี่ตามมาตามมาตามมา follow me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  ตามมาตามมาตามมานี่นี่
ไปไหนไปไหนไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง
กูรู้จุดกูรู้จุดตรงนี้แต่นี้แต่นี้กูรู้จุด
อุ้ยโดดสูงมากอะตัวเราโดดอย่างสูงอะเอ้ยเดี๋ยวเก็บห่วงยางก่อนคือเราต้องเก็บห่วงยางในการที่เราจะแบบได้ที่หนึ่งด้วยนะครับคือมันจะมีจัดอันดับด้วยแต่ถ้าเป็นอะไรเนี่ยสึนามิ
ตามมาตามมาตามมา
สึนามิต้องอยู่ที่สูงเหรอ
โอ้ ที่สูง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 ตรงนี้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 มาแล้วสูง
ที่สูง ขึ้นตึกตึกตึก ไปไหนบอยอยู่ไหน
อยู่บนที่เดิมมันจะลงทำไม
มัน มันมันได้เหรออ่ะได้ก็ได้ <laughs> อ่ะได้ก็ได้
ไอ้หลวง
ไปก็ไปไปไป <laughs> มาแล้ว เราควรไปอยู่ตึกไม่ใช่เหรอตรงนี้มันมันบอบบางมากเลยเนี่ย ใช่ไหมเตี้ย
เฮ้ย ที่ที่อันที่
มันโดนเนี่ยบอยมันโดน
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
โอ้ยังยังยังไม่ผ่านไม่ผ่านจะมาแล้ว โอ้โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปตึกไปตึกตายยังตายยัง
เอ๊ะ แตก
ไปตึกกับทุกคนบอยตายเหรอ
แตกแล้ว
โอ้ผิดหวังอ่ะโอ้ยมันโดนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรทีกู กูมองมึงอยู่เว้ยทีไม่ต้องห่วง
ขึ้นตึกอยู่ขึ้นตึกอยู่แป๊บนึงบอกแล้วให้ขึ้นตึกอ้าวบันไดหายขึ้นไม่ได้ บอก โอ้ยทำไมเราไม่ขึ้นหอคอยดาวเทียมวะโอ้ยสึนามิมาอีกแล้วอ่ะลูกนี้ไม่น่ารอด อ้าตายไหนบอกว่าที่ที่อะไรนะ
ที่ที่ปลอดภัยคือที่ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยมากเลยจ้ะ เรียบร้อยครับไม่มีใครรอดสักคนนะครับ <laughs> ใครมันจะไปรอดแล้วมันไม่ที่หลบเลยมาครับตาที่สองสวนสนุกโอ้โห
Easy โอ้
เราจะเล่นสวนสนุกเก็บห่วงยางเก็บห่วงยางใครได้ห่วงยางคนนั้นชนะ
สวนสนุก โอ้
<laughs> โอ้โหรถไฟ
เฮ้ยที
นั่งได้เหรอบอยอยู่ไหน
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วที่ที่ที่ชนะ
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อ่ามันไม่ได้มันขึ้นมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ที
มันจะปลอดภัยเหรอ
ไม่ไม่สุดๆหนีแล้ว
ไหนนี่กำลังมาแล้วมาแล้วอะไรอ่ะ
นี่
อ้าว
ดีมอนอ๋ออันนี้อันนี้มันจะมีปีศาจออกมาอ้า
อ๋อ เหมือนแบบเสกคาถาอะไรเงี้ย
กระจิกชากระจิกชาสวรรค์
มันจะมีเด็กมาป่วนนะถ้าผมจำไม่ผิดชิงช้าสวรรค์เอ้ยขึ้นมาแล้วคนเต็มเลย
เร็ว เออบ๊ายบาย
<laughs> มานั่งนั่งนั่ง ทิวจัด <laughs> แล้วแล้วมันติดอะไรเนี่ย เอา เอาทำไมมันมันขึ้นช้าจังเลยอะเด็กมันจะมาแล้วเนี่ยโอ้ยบอยมันไล่มุงเวนเห็นไหมนั่นน่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องกลัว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 เราเราอยู่ใน
มันมาแล้ว
ไม่ต้องกลัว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 กูบอกเลยกูเป็นคนมี
มันพังทุกอย่างแล้วนั่นน่ะคนนั้นน่ะ
กูทำบุญมาเยอะไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงจะตายเพราะกูทำบุญมาเยอะเว้ย
โอเคโอเค เรานั่งชิวนั่งชิว
เออเออเออ
เออว่ะเฮ้ยบอยข้างหลังบอยด้วยไอตัวส้มอ่ะนั่นน่ะ
ฮะ
ตัวส้มข้างหลังเราอ่ะ
อ๋อมันบั๊ก มันบั๊กมันบั๊ก
เฮ้ย ไม่มันไม่ได้บั๊กมันขึ้นได้
ทีมลองกระโดดลงไปดิกูอาจกูว่าอาจจะไม่ตายก็ได้นะลองดูดิ อืมลองดูสักทีเถอะนะไอ้
ว้ายว้าย ว้าย ยังไม่ตายโอ้ยเกือบตาย
เลื่อนรถไหมเลื่อนรถไหมเริ่มรถไหม
โอ้ ยตาย
อ้ากูล่วงกูอยู่ไหนนี่เอื้อแตก
กูไม่ได้บอยกูลุกเลย อือหืออันนี้ด่านเดิมมามาขึ้นรถขึ้นรถเอ้ยขับรถไม่ได้โอ้โหไม่ทัน
กูค้างโอเคมาละ
<laughs> อยู่บนรถอยู่บนรถเอ้ยขับรถขับรถขับขับขับ
ไปด้วยไปด้วย ไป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 ปากซอยพี่ปากซอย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 
เอ้ย โอเค เราเป็นคนขับ โอเคได้เลยได้เลยชนอะไรกันเนี่ย
ปากซอย
โอเคปากซอยปากซอย
ปากซอย
ปากซอยถึงแล้วลงลงขึ้นไม่ได้
ปากซอยน้ำสิ
คนเข้าไม่ได้ <laughs> คนเข้าไม่ได้ว้ายรถคว่ำรถคว่ำอุกกาบาตเหรอ
อ๋อนั่นแหละ
อะไรบนท้องฟ้านะอุกกาบาตนะนะ ว้ายดูแลอุกกาบาต บอยเราต้องมองท้องฟ้าดีๆ
ยืนมองท้องฟ้าคนเพลงอ่ะอุ้ยตี
โอ้โห อุ้ยอุ้ยรถถังเกือบแตกขับรถถังดีกว่า
อุ้ยของกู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 
<laughs> ของกูขึ้นไปรถถัง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมผมไม่ชอบคนแบบนั้น
ไปแล้ว ขับหนี โอ้โหอ้ายตกหลุม
เอ้ยห่วงยาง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 
เอามีคนตกหลุม โท <laughs> ษทีมีคนตกหลุม
นายนะก็ตกหลุมแล้วนะ
มึงจะอ้า
ไอ้ที่ มันตกหลุมไปแล้วมันตกหลุมไปแล้ว
มาครับเมื่อกี้พลาดไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
อ่าไปดู เฮ้ยเฮ้ยมันจะงอกู
จังหวะนี้เราก็เก็บบอลลูนเอ้ยบอลลูน
ไม่มันจะแย่งกูมันจะแย่งกู
<laughs> เก็บห่วงยางโอ้ยข้างล่างห่วงยางของกูโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยดูเก็บห่วงยางก่อน
เอเลี่ยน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 อะไรสักอย่าง
ใช่เหรอ ไหนวะ
ไม่รู้อ่านแรกคำแรกคำแรกอ่านเอเลี่ยน
โอ้โหพระอาทิตย์จ้ามากใช่พระอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยมาแล้ว
โอ้มันมันมาแล้วเอเลี่ยน
ว้ายโอ้
มันดูดหัวมึงไปเลยดิ
ดูดิ ยางยางโอ้ ยางยังใหญ่เลยอะเราต้องหลบข้างในดิ
ทีทีนี่มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมานี่ตามมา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 
มึงอะมึงอะตามกูมาไปไหนมานี่
มึงตามกูมากูบอกให้มานี่
ไปไหน
มานี่
อะไรอะป้อมยาม คนเดียวว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหนตรงเนี้ย อุ้ยมันยิงเลเซอร์ ออกบ้านออกไม่ได้ บอย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกแล้วสัตว์ละ
ไหนบอยมึงเดินออกดิเดินออกดิ ตัวมึงเตี้ยแต่ตัวกูออกไม่ได้
ตัวสูง วาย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 
ชิบหายแล้วออกไม่ได้ อ้ายอ้ายไหนบอกมึงรอดเนี่ย กูหลบหลังดีละ
ก็รอดไหมรอดไหมรอดไหมอ่ะก็รอดไหมก็รอดไหมอ่ะ
เอ๊ะ ก็รอดอยู่แหละ
วาย
ยังยัง โอ้โห ยานเต็มเลยเขาคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง
โอเคโอเค
<laughs> ทำไมบอยตายอ่ะ
กูโดนเลเซอร์ยิง
<laughs> อ้าวตาย
ไอ้จี้
มาครับเอาเป็นว่าตานี้เป็นตาท้ายแล้วกันเนาะได้แต่ด่านเดิมๆเนี่ยโอ้ยโอเคจังหวะนี้เราเก็บห่วงยางเหมือนเดิมนะครับ
เอ้ยนายเก็บห่วงยางห่วงยางของเรา
นั่นไงว่าแล้วเอาเอาหนูว่าจะเล่นมุกห่วงใหญ่
บ้าบอเราไม่ใช่คนแบบนั้นห่วงยางแต่ไม่แต่ห่วง
อุ้ยไอคนนี้แบบทอร์นาโด พายุ
เฮ้ยมืดมืด
พายุพายุเดี๋ยวมันสว่าง ทอร์นาโดมาแล้วเราต้องหลบยังไงอะ
ลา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 เอาล่วง
เรียบร้อย
ทอร์นาโด
เราต้องหลบโอ้ย stamina หมดหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วโอ้ยโดนพัด
รันเร็วที รัน
ช่วยด้วยอ้า เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะปล่อยไปเนี่ยมันปล่อยไปเนี่ยโอ้โหลอยสูงมากโอ้ยปล่อยแล้วปล่อยแล้วอุ้ยรอดรอดรอด
ทีที่มามาห้องน้ำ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 
ห้องน้ำห้องน้ำ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ไหนห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
มันพายุไปตรงห้องน้ำอ่ะ
ลาก่อยทีกูบินอยู่วู้ฮู้
ไม่เดี๋ยวมันปล่อยลง
วู้
ก่อดีๆก่อดีๆ
ลงละเอ้าลวงตาย
โอเคเอาตายเหรอ
เอากูใช่กูโดนล่วง
โอ้ยเราโดนโอ้โหโดนไปแล้วอะไรวะเนี่ยมันหลบยากมากเลยคือแบบ stamina เราก็หมดเร็วมากเลยอะเรียบร้อยครับรอบนี้โดนพัดตกนะเอายังยังยังได้อยู่ ถ้าโดนรอบอีกรอบนึงผมว่าเราคงไม่รอดแล้วล่ะเราเก็บ stamina ไว้ดีกว่าเราไม่ต้องรีบไปเก็บห่วงยางนะครับ อ้าโดนรอบอีกแล้วเหลือเหลือหนึ่งอะเหลือเหลือหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นตาย
อ้าวตายเหรอ
เอายังไม่ตายเออตายแล้วโอ้โห
อ้าวตายเหรอ อ้าวก็อ่อนว่ะโอ้อ่อนว่ะอ่อนว่ะอ่อนว่ะโอ้ยอ่อน
โอ้มันหลบยากมากเลยอ่ะ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบจบเพียงเท่านี้ผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมใต้ description เหมือนเดิมบายจบไปละบาย
แค่นี้เหรอ
จะพูดไง
โอเคแค่นี้ก็ได้นะครับโอเคนะไปเจอคลิปหน้านะครับ
ใครอยากใครอยากเล่น Roblox อีกก็กดไลค์เยอะๆนะครับ